TikTok ส่ง Rising Artist ศิลปินเพลงดังร่วมโชว์พิเศษเอาใจแฟนคลับ ยกขบวนศิลปินเพลงดังมากมาย ร่วมสร้างปรากฏการณ์แห่งวงการดนตรี ที่ขับเคลื่อนโดยแพลตฟอร์มดิจิตอล TikTok แพลตฟอร์มที่วัฒนธรรมความบันเทิง และดนตรีมาบรรจบกัน พร้อมสนับสนุนให้ศิลปินหน้าใหม่ รวมถึงศิลปินนอกกระแส ผู้ใฝ่ฝันในการประสบความสำเร็จในแวดวงดนตรี และเป็นที่รู้จักเดินหน้าริเริ่มเรื่องราวดีๆ อย่างต่อเนื่อง เปิดเวที TikTok Rising Thailand ที่รวบรวมเอาศิลปินและครีเอเตอร์ที่มีความสามารถและกำลังโด่งดังอยู่บนแพลตฟอร์ม มาร่วมแสดงความสามารถและเฉลิมฉลองความสำเร็จไปพร้อมๆกัน TikTok จึงขนกองทัพศิลปิน Rising Artist ชื่อที่มีเพลงฮิตติดหูบนแพลตฟอร์ม มาร่วมปล่อยพลังแห่งเสียงเพลงในหลากหลายแนวเพลง
Okay, the uh, TikTok Rising is initiated by Artist Services Team, TikTok Artist Services Team Southeast Asia. It's like uh, to empower the artists, especially uh, artists in Southeast Asia on TikTok. So we just like a artist that being active on TikTok, and we want to support their musical journey on TikTok through the online and also these offline event. Yeah.
งานนี้นะครับเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะ support ศิลปินใน Southeast Asia เป็นหลักนะครับแล้วก็โฟกัสศิลปินที่กำลัง rising อยู่บนแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็ต้องการจะต่อยอด career เขาให้ไปได้ไกลขึ้น
So the goal is the uh, we want to uh, uh, artists to be more active on TikTok and also the support their music because we we have the features uh, to support their musical career, the song and their content, and they have fun on TikTok actually. Yeah.
เป้าหมายหลักๆของงานนี้ก็เพื่ออยากให้ศิลปิน active บน TikTok มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง TikTok เองเนี่ยก็มีฟีเจอร์เครื่องมือต่างๆ ที่ศิลปินสามารถใช้ในการโปรโมทเพลงได้ครับผม ซึ่งอันนี้ก็สามารถ support ได้ทั้งการโปรโมทเพลง โปรโมทตัวศิลปินเอง แล้วก็โปรโมทเอ่อ music career ในระยะยาวของเขาได้ด้วยครับ
For the trend, I think uh, every artist has their own um, uh, creative and then or direction. So we just uh, em- empowering or they emphasize the artist to like a be yourself, just be themselves, and then just uh, become that they want to be because they have uh, the every artist has their own direction and have their own trend for the content. Yeah.
ในเรื่องของเทรนด์นะครับ TikTok อ่ะเชื่อว่าศิลปินทุกคนมีความ unique เป็นของตัวเอง มีบุคลิกของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ย TikTok มาเพื่อที่จะเอ่อ emphasize ตัว branding ของศิลปินให้มันแตกต่างใน TikTok ไม่ได้มีกำหนดเทรนด์ครับ
พวกเรา Fellow Fellow นะฮะครับผม ก็
จริงๆก็รู้สึกรู้สึกเป็นเกียรติครับที่ทาง TikTok แบบเลือกให้เราเป็น TikTok Rising Artist ของปี สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้นะครับ ก็ขอบคุณทาง TikTok มากๆแล้วผมก็คิดว่า TikTok เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้หลาย ๆ คนเข้าถึงเพลงเราได้มากขึ้นครับก็ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ
ก็ TikTok ทำให้ทุกคนรู้จักตัวตนเรามากขึ้น
ใช่ครับไม่ได้ไม่ได้รู้จักแค่เพลงเรา แต่ว่ารู้จักตัวตนเรามากขึ้นด้วย เพราะว่า TikTok มีเหมือนมีมีคอนเทนต์อะไรให้เราครีเอทีฟเยอะกว่ากว่าแพลตฟอร์มอื่นที่เราเคยทำมาเนาะใช่ครับ มันทำให้คนเห็นทั้งเพลงคนเห็นทั้งตัวตนครับ
ก็วันนี้เราเตรียมเพลงที่ อ่า mass ใน TikTok มาค่ะ
ค่ะ เป็นเพลงที่คิดว่า TikTok ทำให้ทุกคนรู้จักพวกเรามาประมาณ สี่ เพลงค่ะวันนี้
Okay, I think uh, for the artists in Thailand, so since right now we have the artist service, we have uh, my as a, our representative. So just have um, have fun with TikTok and then just be yourself. Use our features to support your uh, music and then your content, and don't hesitate to talk with us if you have any like uh, things to uh, uh, initiate or the, you have the idea for TikTok. I think, yeah, we wa- just want to uh, support you, not only in Thailand, but maybe in Southeast Asia. Yeah.
หลักๆก็อยากจะบอกศิลปินทุกคนเลยครับที่กำลังดูอยู่ว่าตรงที่ TikTok เองครับมีทีมที่ชื่อว่า Artist Services นะครับที่ทำหน้าที่ในการช่วย support ศิลปินนะครับแล้วก็พร้อมที่จะ support ในทุกเรื่องเลย ก็สามารถที่จะติดต่อก็ทาง คิว อาร์ Code สามารถสแกนได้ด้วยนี่ก็จะมีพวก contact ต่างๆนะครับแล้วก็อยากกระตุ้นให้ศิลปินทุกคนเนี่ยเป็นตัวเองนะครับแล้วก็แสดงความเป็นตัวเอง แสดงความสร้างสรรค์ครีเอทีฟออกมาบนแพลตฟอร์ม TikTok ให้มากที่สุดครับ